สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ วันนี้เราพามาดูรถขุด โกเบลโก้ SK 200 รุ่น 10 YN 15 ตัวท็อปนะครับ วันนี้เจองานนิ่มๆครับ งานโยนทรายนะ ขึ้นบนกองทรายเลยครับ ไม่สูงเท่าไหร่นะ ไม่สูงเท่ากองหินนะครับ ความเร็วจัดจ้านนะครับ อุ้มโยนอุ้มโยนเลยนะฮะ อุ้มแล้วก็โยนแล้วก็ดึง ขึ้นไปต่ออีกนะครับ เก็บกองนะเก็บกองทรายฮะ เพื่อความรวดเร็วนะฮะ ถ้าใช้เครื่องดึงอาจจะไปได้ทีละน้อยนะ แต่ว่าถ้าใช้ รถขุดก็ ทีละเกือบคิวครับโยนขึ้นไปนะ ไวกว่ากันนะ เอ้าเจ้านายโยนหินเล่นอยู่นี่นะฮะ เอาถอยมาถอยมา
ขุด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 
ขุด รถขุด
น้ำ
น้ำรถน้ำ
จะ จะ
รถตาก
ใช่
รถไถ ต้องไล่ให้หมดนะถ้ามาแล้ว
น้ำ
ฮะรถดำเหรอรถเจาะน้ำนั่น โอ้นะไวกว่ากันเยอะครับ ระหว่างดึงกับ อุ้มแล้วโยนนะครับ มาดูว่ากองนี้จะใช้เวลากี่นาทีครับ ประมาณ1รถพ่วงนะแม่ลูกครับ น่าจะ1คิวได้นะครับอุ้มแต่ละทีนะ พรุ่งนี้ก็ 0.93 ลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับ เป็นของ AE นะ สำหรับเสียงเครื่องที่ได้ยินอยู่นี่ก็เป็นเจ้าฮีโน่ครับ4สูบเทอร์โบ common rail นะครับ JO5E-TG นะ155 พลังม้านะครับ แต่ว่าเป็นเครื่อง4สูบนะ จะใช้เทอร์โบเข้ามาช่วยนะครับ เอา เจ้านายลงเล่นเลยฮะ มาขึ้นรถอาจจะพากลับบ้านแล้ว
ชูปุนปุน
โอ้รถปูนถอยขึ้นมาถอยขึ้นมา
ปุน
รถปูนถอย เอาละ ปูนถอยขึ้นมาช่างนะ
ปุน
ปูน มาดู SK 200กันต่อครับ
ปุน
ปูนถอยมาถอย
น้ำ น้ำปุนน้ำ
น้ำรถดำมารถดำก็มา มีดำเข้ามาเทดินด้วยนะครับ แต่ถมดินขยายพื้นที่ด้วยนะครับจุดนี้
น้ำ
ไปหมดแล้วนาย
น้ำ น้ำ น้ำน้ำน้ำ
ดำรถดำดำมาแล้ว
ไม่ได้มา ปุนปุน
เดินลงไปแล้วครับ
ปุนปุน
โอ้รถปูน เป็นรถหัวลากนะครับบรรทุกปูนมา ใช้ปูนของ SCG นะครับ
น้ำ
หันหน้ามา ดึงฝั่งนี้ละ ดำ โอ้ยืดสุดนะครับ ยืดสุดนี่เท่าไหร่เนี่ย8 เมตรถึงไหมเนี่ย
น้ำ
โอ้โหจัดเต็มอุ้มครับ ในการโยนขึ้นไปนะฮะ นี่ยืนท่าเอียงนะครับ
น้ำ
โอ้ดำดำดำมาแล้ว
น้ำ
10 ล้อนะครับ
น้ำ
ตอนนี้5 นาทีแล้วนะ ดูรถขุดนู่นรถขุด
ปุน
รถปูนก็มา แกจะแต่งกระจกนาซาด้วยนะครับ โอ้แต่ว่าปีกนี่มีหลวมนะฮะ
ไฟ
แต่ว่าไม่หลุดนะ น็อตน่าจะหลวมครับ บุงกีนี่หลวมมากๆครับ
ไฟ ปุน
เพราะว่าจะใช้วงสวิงเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
ไฟ
สวิงทรายอัดกองนะฮะ ใกล้จะหมดละ ฝันปีศาจนี่หมดแล้วนะครับ ไม่แหลมแล้วนะ
ไม่
<laughs> เจ้านายเราจะพาเจ้านายกลับบ้านแล้วนะครับ หมดทรายกองนี้แล้วก็ กลับบ้านแล้ว เจ้านายก็ชอบมาดูต้องมาดูทุกวันครับ โอ้ย เดี๋ยวจะเคลียร์ไปด้วยนะฮะ เพื่อให้ใกล้ที่สุดนะ จะดึงง่ายๆนะครับ แล้วก็รวดเร็วนะ เอาอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น ฝนจะตกนะฮะก็ ฟ้าครึมๆก็จะเห็นได้ว่า ฟ้าครึมมาแล้วนะครับ ฝนไม่ตกหลายวันแล้ว ที่แปลงยาวนะฮะฉะเชิงเทรา แต่ว่าเมื่อคืนนี้มีปล่อยๆมาอยู่ฮะ ไม่ตกแรงนะ เอามาขึ้นรถจะพาไปแล้ว
ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ได้ นะ
ที่เจ้า Kobelco SK200 รุ่น 10 YN15 ตัวท็อปนะครับ กับงานโยนทรายขึ้นไปอัดกองนะ งานนุ่มๆอย่างนี้ทางของเขาเลยครับ ชอบมากนะ ความเร็วนี่ ต้องยกให้เขาฮะ วงสวิง 12 รอบต่อนาทีนะครับ วัดรอบเครื่องอยู่ที่ 2,000 รอบ roller 7 ตัว carrier 2 ตัวนะครับ ช่วงล่างบุงกี AE 0.93 ลูกบาศก์เมตรนะครับ บุงกี 5 ฟัน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
ขุดขุด
ขุด บายแล้วขุดได้แล้ว
บาย
บายเจ้านายไปบ้านก่อน
บุดบุด
โอ้รถ เจาะน้ำ อ๋ออีกทีหนึ่งก็ น่าจะหมดแล้วนะครับ โอ้อีก2ทีได้อยู่
ขุดขุดขุด ค่ะ
หมดแล้วอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ